สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะ ชื่อว่า Forestcoin นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ให้เราสะสม coin หรือว่าคริปโตเคอเรนซีในลักษณะที่พิเศษ คือเวลาเราปลูกต้นไม้นะครับ เราก็จะใช้แอปตัวนี้นะครับบันทึก แล้วก็จะมีคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบ แล้วก็คิดค่าปลูกให้เรานะครับ หน้าตาก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ขึ้นมาแล้วนะ Forestcoin บริษัทที่ทำอยู่นิวซีแลนด์นะ แอปตัวนี้ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ Take a plant a tree plant a tree plant a tree นะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีรายละเอียดว่าจะต้องทำยังไงนะ หลักการก็คือต้นไม้ที่ปลูกจะต้องปลูกลงดินเท่านั้น ไม่อนุญาตให้ปลูกในกระถางนะครับ ขั้นตอนก็มีนะฮะ มีรายละเอียดพอสมควรนะครับ เราเข้าใจพออ่านเข้าใจแล้วก็เข้าไปที่ โอเค let's do it นะ let's do it ใส่ชื่อต้นไม้ที่เราจะปลูกนะ อันนี้ วันนี้จะสาธิตการปลูกลองกองนะครับ เราจะปลูกลองกองจำนวนสองต้นนะ พอใส่ชื่อเป็นลองกองทีนะ หลังจากนั้นก็แตะที่ continue เสร็จแล้วมาที่หลุมหลุมต้นต้นไม้ที่เราจะปลูกนะครับ ทำการถ่ายรูปนะ ขั้นที่หนึ่งก็คือถ่ายรูปหลุมที่ปลูกนะครับ เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นก็ทำการปลูกต้นไม้นะครับ เมื่อเราปลูกต้นไม้เสร็จนะครับ เราก็จะมาถ่าย รูปต้นไม้ที่เราปลูกพยายามยืนที่จุดเดิมตอนที่เราถ่ายหลุม นะครับ แล้วก็กดถ่ายนะนี่คือปลูกเรียบร้อยแล้วกดถ่ายไว้นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า หลังจากนั้นถ้าเราต้องการจะปลูกต้นต่อไปแล้วก็มา แตะตรงที่แพลนอันนี้ก็คือเสร็จแล้วหนึ่งอย่างนะครับ เวลาเราใช้ Forestcoin ก็ต้องต่อเน็ตไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเราถ่ายรูปเสร็จ มันก็จะอัปโหลดขึ้นอินเทอร์เน็ตอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้จะมีคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบ ออกไปดูข้างนอกแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้ เวลา คณะกรรมการเขาตรวจสอบแล้วเนี่ย เขาจะเอาคอยมาใส่ไว้ใน wallet ของเรานะ นี่นะครับอันนี้คือต้นไม้ที่ปลูกไปแล้ว เขาก็จะคิดเป็นเงิน เป็น Forestcoin มาให้นะครับ ตอนณปัจจุบันวันนี้ยังไม่ Forestcoin ยังไม่ออกสู่ตลาด นะครับ ก็เราสะสมไว้ก่อนนะครับสะสมไว้ก่อนนะ ต้นไม้ที่เราปลูกไปแล้วมันจะมาปรากฏตรงนี้นะครับ อันนี้ปลูกห้าทั้งหมดไปแล้วห้าสิบสองต้นนะ นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ
มีตัวหนึ่ง
ใครสนใจก็ลองโหลดไปลองดูนะฮะ ตอนนี้ Forestcoin เป็น Ethereum เพราะฉะนั้น ก็เป็นคริปโตเคอเรนซีตัวหนึ่งนะฮะซึ่ง วันนี้บริษัทยังไม่เปิดตัวนะฮะแต่ว่า ให้เราสะสมก่อนเราปลูกต้นไม้นะครับมีขั้นตอนแค่สองขั้นตอนก็คือ คือถ่ายรูปหลุมแล้วก็ถ่ายรูปปลูกเสร็จแล้วนะ พยายามเวลาถ่ายพยายามยืนที่จุดเดียวนะฮะจุดเดียวกัน ตอนถ่ายหลุมก็ยืนจุดเดียวกันตอน ตอนถ่ายต้นไม้ก็ไว้ที่จุดเดียวกันนะครับ โอเควันนี้ก็คงแค่นี้นะครับโอกาสหน้าเจอใหม่เจอกันใหม่ครับ